ไปแล้วจ้าเอาละไว้เอาละวะน้ำกระจุยกระจายไปป้องพุทธลงปกตลาดครับกู้ภัยมือการจะหนีไปให้ไกลครับเจ้าใหญ่เจ้าใหญ่เข้ามาแล้วผู้ชิงชนะเลิศวิ่งหนีหนีตายใครเป็นใครนะครับวิ่งหนีตายวิ่งหนีตายมาเทโพเพมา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 ตีวิ่งหนีหนีอย่างเดียวละเว้ย
เอาละครับพี่น้องมาดูครับคู่ชิงชนะเลิศในประเทศถ้วยพระราชทานที่เรารอกันมาถึงสองวันมาดูซิว่าในนามของเจ้าภาพร่องน้ำสีน้ำเงินหงฟ้ามหาราชของพี่น้องชาวบ้านดงแดงตำบลด่านทำอะไรได้ไม่หนอนในเมื่อมาเจอกับป้างขาคอข้างขวาคอตัวใหญ่ร่องน้ำสีแดงในนามของพอต้องไปกิษณะแล้วมีนามสกุลบอกว่าเฮ้ยมามีสั่งดันจะดันได้หรือไม่ได้มาดูซิว่าในเมื่อเรือจากอู่เดียวกันช่างเดียวกันร่องน้ำมาในนามของช่างอินทรีสกลนครหรือสกลนครต้องวัดกันที่ฝีพายแล้วครับเที่ยวนี้แต่เที่ยวแรกบูมากันมาแรงแล้วศึกแห่งศักดิ์ศรีมาดูซิว่าผู้ท้าชิงจากอุบลราชธานีในนามของพอต้องกฤษณะจะทำอะไรหงฟ้ามหาราชได้หรือไม่ได้ในเมื่อวันนี้นำทีมมาโดยทางของท่านผู้ใหญ่ทองวันท่านผู้ใหญ่ทองวันและเสียอำนวยอำนวยสั่งโมโดเที่ยวนี้หนีไม่ออกแล้ว
หนีไม่ออกเหรอน้ำกระจุยกระจายเอาแล้วไว้เอารถใจจะลอยเอาเกียร์ห้าวันเกียร์หกกระจกเกียร์แปดพอกันเลยครับเรือคู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศครับใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไปใครอยู่ใครจะใจกันลอยบอลแล้วก็เบียดก็มีจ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 ี
บอกแล้วบอกแล้วแสงได้หรือไม่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายแล้วครับจังหวะแบบนี้ขอต้องเป็นชนะยังเดิมอยู่ในมือหงฟ้าหงฟ้าไม่ตะคุบไม่ตะคุบมาแบบนี้โอ้ยเป็นเงาน้ำแตกกระจุกใจไปลงไล่ตะคุบกันมาว่ายังไงหงฟ้า
โอ้ย คือชิงชนะเลิศเป็นคู่หยุดโลกจริงๆนะครับโอ้โหนะครับ เรียกว่าขยี้กันไปตั้งแต่จุดปล่อยนะครับ
ครับเรือเข้าเส้นชัย
จุดเส้นชัย
กรรมการตัดสิน ร่องน้ำ
ร่องน้ำ
ร่องน้ำ น้ำเงินครับหงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชเป็นเรือชนะครับร่องน้ำน้ำเงินหงฟ้ามหาราชเป็นเรือชนะครับ
เอาละเว้ยเอาละวะ
ใจเย็นอย่าอย่าอย่าเครียดมันเลย
ออกไปแล้วเที่ยวสำรองนะครับประเภทเรือหาปลาเรือหาปลานะครับร่องน้ำแดงนะครับจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเมืองแคนพบกับใครไม่พ้นพบกับเรือพุทธนครพึ่งพุทธนครพึ่งร่องน้ำน้ำเงินเอาละไว้เอาละไว้เห็นคู่ชิงของมันเราก็ต้องมันเหมือนกันถึงจะเป็นเรือนะครับเรียกว่าเป็นเรือนะครับเอาละไว้เอาละไว้โอ้ยนะครับโอ้ยนะครับร่องน้ำแดงหนีหนีจะรอดปลอดภัยได้หรือไม่หนีแล้วครับเบียดหนีไปเบียดหนีไปชิงหนีไปชิงหนีไปว่าแล้วร่องน้ำน้ำเงินนะครับคุณนครพึ่งก็หนีเหมือนกันหนีเหมือนกันโอ้ยนะครับเหลือเชื่อเหลือเกินเหลือเชื่อเหลือเกินหัวเรือเสมอกันแล้วเอาละไว้ติดเทอร์โบเขายาววันเกี่ยวหกกระโดดเปียกแปดเอาละไว้ไปใครจะอยู่ใครจะไปอันบีไล่เบียดไล่บีไล่จี
ทับนาวา เขาจะเหลืออีกคู่เดียวนะครับก็คือคู่ชิงชนะเลิศเมื่อสักครู่นี้ ในรอบ กลับสายน้ำหรือว่าสลับร่องน้ำ ระหว่างหงฟ้ามหาราชกับพรพระกฤษณะครับ
ขออนุญาตสรุปผลเรือหาปลานะครับเรือหาปลาที่เข้าไปในรอบรองชนะเลิศ คู่ที่หนึ่งนะครับร่องน้ำแดงสภ.ราศีสไล ร่องน้ำน้ำเงินชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบล